อืมขอหนึ่งคิวแล้วกันนะฮะ หนึ่งตัวขอหนึ่งตัว โดนสามตัวครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ผมจะอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับ เอาไว้ผิวนะ อืม ผมไม่รู้ว่า patch ปัจจุบันเนี่ย KADITA แบบมันมันจะแบบแรงเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ เอ้า ป่าเราหลุดอีกนะพี่แต่เลนกลางเขาหายไปไหนอะอ๋อเขาไปอยู่บนเหรอ โอเค แบบนี้ได้จังหวะครับ เป็น roam roam ก็ต้องต้องการตังค์เหมือนกันนะ เอ้าออโรราเขาไม่มากลางไง เขานึกว่าเราไม่ roam หรือเปล่า เอาไว้โดนตรงนู้นโดนแล้วครับ โดนอามอน หน้าที่ roam ที่ดีต้องมาลาดเพื่อนตรงนี้ ต้องมาลาดตรงนี้ นี่ไง นี่ไง roam ที่ดีต้องลาดเก่งแบบนี้ครับ เอ้ย เล่นมันเพื่อนเล่นมัน อามอนตัวเดียว เอ้ย มันไปนู่นแล้วครับ เอ้า เฮ้ย เพื่อนพลิกตามเลยเหรอ โอ้โห เพื่อนเราเถื่อนจัดนะ อืมลาดไปอีกหนึ่งตัวแจ่มมากเพื่อนแจ่มมาก ยกนิ้วให้เลย ผมไม่ได้เอาไอ้ยกนิ้วมาเนี่ย แมวหาย น่าจะคนไทยนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งเรานี่พม่าล้วนเลย บอกเลยตึงๆ ไอ้นี่เขาจะเข้าแต่ป่าเราเลยครับ เอ้ย เอาเลยเพื่อน มา อยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ย เบทิกเนี่ย เดี๋ยวผมโดดดักนะครับ โดนเฮ้ย เอาเอจิสมาด้วย ก็ไม่รอดดิครับแบบนี้ เบทิกโอเค ต้นเกมเรายังแบบเออพอเดินเกมฆ่าได้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่า late game มาจะเป็นยังไงนะ เพราะแบบฝั่งเรามีตัวยืนแค่ Xbox ตัวเดียวนะครับ ผมยืนไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมล้วงได้นะ เป็น roam roam เอาไว้ล้วงนะฮะ และอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่น roam มากๆก็คือนาตาเลียนะ คือแบบผมไม่ได้จับนาตาเลียแบบน่าจะเป็นปีเลยนะครับเพื่อนๆ แบบไม่ได้จับนานกว่าแฟนนี่อะคือแบบตั้งแต่มันปรับใหม่อะคือแบบไม่ได้หยิบมา roam เลยนะครับ ผมก็อยากลองเล่น patch นี้ดูเหมือนกันนะครับนาตาเลีย ยิ่งแบบมีดาบเก้าเก้าเก้านี่แบบยิ่งอยากเล่นกว่าเดิมอีกนะฮะ สี่วิสามวิสองหนึ่งอืมขอหนึ่งคิวแล้วกันนะฮะ ไม่ได้เต่าแต่ขอคนก่อน เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย อ่ะ วางไว้ตรงนี้ โดดมาดิ <laughs> อุ้ยเราติดโซโลมากเลยเมื่อกี้เดินกันไม่ออกกลับบ้านก่อน ผมต้องไปช่วยข้างบนหรือเปล่าข้างบนเบียทิกเราสู้เบียทิกเขาไม่ได้อะเดี๋ยวอลูกาดเขากระโดดใส่เราอีกเดี๋ยวเราเจ็บเดี๋ยวต้องไปรีอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแบบ save เลือดไว้หน่อยนะฮะ อ่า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 เลือดกลับมานี่ไง <laughs> เลือดเรากลับมาได้เพื่อนโอ้โห skill ไม่โดน creep เดินมาตรงๆ skill ไม่โดน ผมยังไม่มีแช่แข็งอ่ะไม่รู้จะเอาเบียทิกลงหรือเปล่านะ เอาตัวนี้เลยละกัน อืมมุดก่อน นี่ไงล้วง <laughs> โลมล้วงนักฆ่าครับเป็นโลมผมกลัวว่า late game มามันจะแย่นะครับเพราะว่าต้นเกมอ่ะแบบ score kill มันมาตกอยู่ที่เราหมดนะครับแต่มีเอ็กบอกที่ได้ kill เหมือนกันนะแต่ว่าตัวที่แบกอ่ะแบบ ป่าเราอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆฮายาผมว่า patch นี้ฮายาเก่งมากเลยนะเพราะว่าไอเทมใหม่นี่คือแบบ มันมันมันเก่งมากเลยอ่ะถ้าใช้กับฮายานะครับ อ่าพูดปุ๊บตายปั๊บเลย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหสี่ตัวเอ็กบอกเรา รอดไหม โอ้โหเขายัด skill เต็มๆเลยฮะ อะไร แช่แล้วก็ไอ้นี่ไปเลยเอจิตก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะมันแรงมากไงล่ะโอเคผมไม่รู้จะเอาบนคืนได้หรือเปล่าเพราะว่าผมตีป้อมเบาอ่ะเนี่ยค่อยๆตีแล้วกัน ตีเบาแต่ก็ตีด้วยใจอ่ะ <laughs> หรือมันเกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคแตกอยู่ครับ ไปแล้วเหมือนจะโดนปิดข้างหลังนะครับอลูกาด ถ้า late game มานี่คือแบบเราสู้ยากนะครับแบบนี้ ต้องรับบนอีก wave หนึ่งนะครับ เพื่อนเราไปล่างแล้วเบียทิกไปล่างแล้วเบียทิกบอกไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเขาน่าจะมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยล่มมาเช็คเรานะ อุ้ยไม่โดนไม่โดนเสียดายนะเมื่อกี้ ไอ้ล่มเขากลับมาก่อนนะครับเขาเลยแบบโดด skill สองได้นะ ตำแหน่งแบกฝั่ง <laughs> ฝั่งเราตำแหน่งแบกสองตัวนี่คือตอนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะไหวนะ <laughs> หรือว่าเขารอ late หรือเปล่า นี่ไงดักฆ่าแบบตึงๆครับดักฆ่าแบบตึงๆเฮ้ยซูม snipe ไปโดนไหมอ่า อ่ายังไม่ปล่อยครับแล้วก็ปล่อย ulti cooldown ไป <laughs> แอลซ้ายครับเพื่อนเราเห็น โดนโอเค เฮ้ยโดนโดนโดน อุ้ยผมนึกว่ามังกรจะลงนะครับเมื่อกี้ ผมวาง skill สองรอเลย โอเคฝั่งเราเลนกลางอีสปอร์ตละดันเลยก็ได้เพื่อนเรากลับไปกันให้ ผมว่าแบบมันมันก็ยังเก่งอยู่นะครับไอ้ KADITA เนี่ยแบบ มันมันล้วงแบบเอาไปแลกชีวิตได้อะถ้าแบบ late game มาแล้วแบบอีกฝั่งตัวแบกเขาเป็นนักยิงหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบสามารถแบบไปแลกชีวิตได้นะโหยผมไปไม่ถึงอะครับ ต้องรับเพื่อนตรงนี้ เอ้าผมนึกว่าเขาจะโดดเพื่อนโอ้โหผมก็อุตส่าห์โดดดักหน้า เพื่อเพื่อนเรา เดี๋ยว ดักในป่าแบบ นิ่งๆก่อน หนึ่งตัวขอหนึ่งตัวคือแบบตอนนี้เราได้ทีละตัวนะผมว่าผมต้องเปลี่ยนไอเทมนิดหน่อยแล้วฮะ ต้องแบบปรับเป็นไอ้นี่แล้วครับ ไอ้รีโคดาวอันตีอะเฮ้ยตัวฟรีปะเนี่ยเอาตัวฟรีตัวฟรีแบบนี้ เอออุ้ยฮายาโคตรโหดเลยครับมาแล้วฮายาเราฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วครับจังหวะนี้ต้องไหลแล้ว โดนสามตัวครับ เออ สวยๆเลยเมื่อกี้ ต้องเอาหลอดแล้วเพื่อนผมดูว่าเลดไม่น่าไหวนะฝั่งเราหลอดไหม ฮัลโหลฮัลโหล ผมดักหน้าเลยครับโอ้โห เขาไม่เดินถอยหลังอ่ะเขาเดินพุ่งมาข้างหน้าผมอุตส่าห์ดักหลัง เฮ้ยเพื่อนเราเออไม่รอดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเราได้ไอชิ้นส่วนกันเวลาก่อนนะเพื่อน เอาโดนชัตดาวน์ไปแล้วฮะ <laughs> เออ ผมไม่มีอันตีนะครับเพ่นอยู่ครับแบบนี้เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ยอลูกาดเดี๋ยวนี้มันแบบ slow ขนาดนี้เลยเหรอผมก็ไม่ได้เล่นอลูกาดนานเหมือนกันนะ แบบมัน slow มากเลยอะอลูกาดหนึ่งหนึ่งผมจะเอาเขาลงหรือเปล่าเขาจะได้กันเวทแล้วอะ <laughs> ถ้าเขาได้กันเวทคือแบบยังไงเราก็คอมโบเดียวไม่ตายนะ เพราะฝั่งเราแบบตัว damage หนักๆสองตัวเลยอะที่เป็นเวทอะ แต่ไม่เป็นไรครับแบบถ้าเขาออกกันเวทใช่ไหมเขาไม่ออกกันกายภาพเขาก็จะโดนฮายาสุดตึงของเราไง อืม ต้องต้องออกมาเอาหลอดเอาอะไรหน่อยเหรอครับไม่งั้นแบบจะเลทฟรีนะฮะ มุด <laughs> อุ้ยเจอมุดสวนก็เจ็บอยู่นะครับ นี่ไงแช่อีกทีหนึ่งแช่อีกทีหนึ่งเอ้ยเอ้ยต้องแยกกันแล้วล่ะเพื่อน ตอนนี้ขอโทษ เราช่วยนายไม่ได้จริงๆ <laughs> แต่อติเรามาแล้วครับเห็นไหมเพิ่งใช้อติเมื่อกี้เองฮะได้อติแล้ว ขอนะเพื่อนขอนะครับ เข้าไม่ถึงไอ้นั่น แช่โอ้ยแช่หนึ่งแช่สองนะครับแช่เยอะมากฝั่งเรา เฮ้ยออโรล่าโอ้โห ออโรล่าเรา เอ้ยไม่ตายนะครับเมื่อกี้เอ้ยเบทิกเราตามครับจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปตีป้อมแล้วกันนะให้เพื่อนตามไป เหลือตัวอะไรโอ้เหลืออามอนแต่อามอนอยู่นู่นนะครับพยายามผมป้อมยาวเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยผมเข้าไปลึกเกินนะ เออโอ้ย เลือดเด้งไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ เข้าไปลึกเกินแล้วอลูกาดเขาไม่ตายด้วยดิ เอาอีมังกร มังกรกดสะท้อนไปยังไงยังไงเบียร์ทิกเราโอ้โห คือถ้าออกตีเร็วเขาไม่ควรเล่นปืนนี้นะ แบบมันยิงมันยิงโดนยากครับปืนนี้ถ้าแบบ skill play ไม่สูงจริงๆอ่ะเล่นปืนนี้ยิงโดนยากมาก เฮ้ยเพื่อนเรา เออแช่ไปหนึ่งทีโอ้ยแต่อารูเขารวยจัดเลยครับหมื่นเอ็ดเลยนะรวยกว่าฝั่งเราที่รวยที่สุดอีกอะ เนี่ยอีกฝั่งเขาเอาหลอดแล้วครับ <laughs> ฝั่งเราไม่เอาหลอดครับผมแบบเห็นแววตั้งแต่ต้นเกมแล้วคือแบบโอกาสแพ้เยอะมากนะครับเพราะว่าแบบฆ่าเขาได้ชนะ teamfight หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เอาอะไรเลยสักอย่างนะครับสุดท้ายมันก็จะแพ้ตอนนี้แหละครับ เฮ้ยเพื่อนแช่โดนไหมสวย โอ้ยเพื่อนเกือบตายเหมือนกันนะนะ โอ้โหแต่ creep ตัวใหญ่มากครับ creep ที่มาพร้อมหลอดนะครับอันนี้ ผมต้อง ulti เคลียร์เลยนะฮะเนี่ยครับฝั่งเราแบบชนะแบบมันชนะได้ง่ายมากนะครับตาเนี้ยถ้าแบบเอา object เอาอะไรอะแต่ฝั่งเราไม่เอาอะไรเลยนะครับ <laughs> ไอตัวที่แบบเอาได้แบบเขาวิ่งฟาร์มอย่างเดียวอะน่าจะต้องแบบชนะแบบไวเอาแหละครับต่อให้แบบเราฆ่าอีฝั่งห้าตัวก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาหลอดให้หรือเปล่านะครับ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่าจะเอาอะ อืม ฆ่าทีละตัวครับ เอื้อโอ้โหไม่ทันเฮ้ยแต่เพื่อนได้ปะ เออสวย เนี่ยได้ได้ตัวลูกาดดีเลยครับเพราะว่าลูกาดผมผมฆ่าเขายากนะเขามีกันเวทแล้วก็ดูดเลือดสวนได้อะ เอ้ยเพื่อนเราคลิกใส่วันนี้เลยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปั่น เอา <laughs> เบียร์ชิกเราน่าจะเล่นปืนอื่นนะถ้าเล่นปืนอื่นนี่ฆ่าได้โคตรเยอะเลยนะครับเล่นไอ้ปืนปืนกลน่ะที่มันลูดลูดอะถ้าเล่นปืนลูดนี่คือแบบดูดิเขาเล่นปืนอันนี้แล้วเขายิงไม่โดนอะ <laughs> เออตายเรียบร้อย เฮ้ยเอ็กบอกเราได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเผามันเผามันตายตายก่อนหรือเปล่าโอเคแลกมาได้หนึ่งตัวครับน่าจะตาย <laughs> เจอคากุระวิ่งตีธรรมดาเลยฮะ ฮายาเอาลงหรือเปล่าน่ะ เอาหลอดปะเพื่อนต้องเอาหลอดแล้วแหละ แต่เพื่อนเลือดโลครับ เอ้ยเบียทิก คือแบบจะให้เพื่อนเอาหลอดยากมากเลยอะมาเปิดหลอดไหมเพื่อน แล้วก็มาดักข้าว โอ้โหแล้วตัวผมมันมันตีหลอดไม่ได้ไงครับ <laughs> แล้วผมเป็นโลมด้วยอะ โอเค งั้นก็ตามชะตากรรมนะครับเพื่อนๆรู้กันเดี๋ยวพอไฟท์แพ้ทีเดียวก็แพ้แล้วฮะ
波の音はこんなにも懐かしい。
โอเคตามระเบียบครับ <laughs> ตามแผนตามแผนตามแผนที่คิดไว้เลยอ่ะยังไงฮายาอ่าเรียบร้อย teamfight แพ้ teamfight แพ้เสร็จปุ๊บอีกฝั่งจะเอาหลอดนะครับอืมแต่ถ้าถ้าถ้าเรา teamfight ชนะฝั่งเราไม่เอาหลอดนะครับอืม <laughs> เออ ผมจะไปผมว่าผมไปวัดเลยดีกว่านะครับอืม โอ้โหมุดไม่ทันนะเมื่อกี้ damage เขาแรงไปอะคือแบบช็อตเนี้ยมันมันต้องวัดแล้วอะไม่งั้นเราไม่มีทางได้หลอดได้อะไรเลยอะเพื่อนไม่เอาอะไรเลย ถ้าเบียร์ทิสเขาเล่นเป็นปืนอื่นอะผมว่าฝั่งเราแบบสบายมากเลยเพราะมันเล่นเขาเล่นสายยิงเร็วอะดิเขาเล่นปืนเนี้ยแล้วมันยิงไม่โดนอะเนี่ย <laughs> เออเรียบร้อยหมดตี้ฮะตามสภาพครับแบบผมเห็นเพื่อนเล่นตอนแรกผมคิดไว้เลยว่าภาพมันต้องออกมาแบบนี้นะอืม อืมผมก็สุดๆแล้วเพื่อนๆ เออเรียบร้อย <laughs> ผมก็แบบตามสภาพเลยครับผมก็ไม่ได้ถอดใจนะแต่ว่าเออทำได้เท่าที่ทำนะครับเพราะว่าเราเป็นโลมอ่ะเป็นโลมแล้วแบบเราเป็นเวทด้วยนะครับเราเปิดหลอดเองไม่ได้นะครับเพื่อนๆพาเพื่อนตีเรียกเพื่อนตีเพื่อนก็ไม่ตีอ่ะดูป่าเราดี <laughs> เออโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ KADITA ก็ยังเล่นโลมได้นะครับเพื่อนยังแรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องดูทีมนะครับ